สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะครับ รสชาติก็จะแบบเปรี้ยวๆหน่อยนะฮะอ่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่เขาโห่ยังไงเร็วเขาโห่ไง โอ้ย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  <laughs> ทำนี้ครับ
ไม่ใช่เลย
ไปเดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นกัน นี่ก็จะคือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เนี่ยดกมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยได้ละลูกใหญ่นะครับอันนี้ หนึ่งอันนะครับ โอ้ยมีหนามมีหนามเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอ้ยเดี๋ยว
เสื้อหนู
อิชโอ้ อะใส่เสื้ออะ ไม่ได้เอาตะกร้ามาเนาะเก็บใส่เสื้อเลยอะ
วางเลย
มันไม่เลอะยางอะหนูฮะ
ไปพี่ดิวนู่นน่ะข้างใต้นู่นน่ะ
มันไม่เลอะยางเหรอ
อุ้ยตรงนี้3ลูกเลย
อ่ะหนึ่งลูกนะครับ อ่ะสองลูกไปแล้ว
3ลูกไปแล้ว
โอ้
โอ้ทุกคนลูกใหญ่
งามมากครับงามมาก งามมากๆครับ
พี่ดิวดู
อ่ะใส่เสื้อเลยใส่เสื้อเลยเออ
นี่
อันนี้เราพาสองสมุนนะครับมาช่วยเก็บมูะม่วงหาวมะนาวโห่
ด
อ่ะใครเก็บเยอะเดี๋ยวให้คนละ100
โอ้ หมดเฮ้ยจะเล็กจะ
<laughs> อันนี้ต้นกระเจี๊ยบนะครับ
โอ้พี่ดิวดึงอันนี้ให้หนูหน่อย เนี่ยตรงเนี้ย
มีมะเขือเทศด้วยเนาะบ้านป้าทันนะครับข้างๆบ้าน
ไม่ของพี่ ใส่ไปด้วย
เราก็จะมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปทำน้ำจิ้มกันนะครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็มีนะฮะ อันนี้ลูกใหญ่กว่านะครับเพียวๆลูกนี้ลูกใหญ่กว่ามาเก็บทางนี้ดีกว่ามา
หนูเก็บไม่ถึงอ่ะหนูเตี้ยเกินมาพี่ดิวหนูเก็บเอง มาพี่ดิวเอามา
โอ้เก็บไปแล้วเหรอป้า เหรอ
ตอนเช้าตอนเช้าเขาหมายถึงตอนเช้าพี่ดิว เอาพี่ดิวใส่มาดิพี่ดิว
ป้าแต่มันขึ้นเร็วนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เนี่ยมันขึ้นไวมาก
พี่ดิวให้หนูหน่อยพี่ดิวใส่
เอาไม่ต้องเยอะหนู เมื่อกี้โอ๊คเก็บไปแล้ว
เอาบ่คอยหมา
โอ้ย
มีฝั่ง มดแดงนะฮะอันนี้มดแดง
เอาพี่ดิว จังหน่อย
อีกนิดเดียวพอแล้ว
ดูหน่อย
ที่ไหนหน่อย ทางไหนคุณเอง
ลูกใหญ่ๆอยู่ ลูกใหญ่อยู่ข้างในนะฮะ
นั่นน่ะพี่ดิว โอ้หน้าตาน่าจะมันช้ำ
มีหนามนี่หว่าต้นปึ๊เดี๋ยว
โอ้หนามนี้
มีหนามนี่หว่าเก็บลำบากหน่อย
เป็นหนาม
พี่ดิวในนั้นดินู่น
เอ้า
มีมา
บ่คอยหมา ตกนั่นท่านทำอันนึงนะ
พี่ดิวหัวใจ
เดี๋ยว
มันจะบ่ใจ
หัวใจ พี่ดิว
อีกนิดเดียวพอละ
ขอหน่อยเอาให้พี่ดิ เอาพี่ดิว
เดียว เจ้ามันมาเก็บกับไอ้นั่นไงไอ้
อุ้ม
คุ้มไง
พี่ดิวนะคะจริงไม่
ประธานข้างในเยอะมากเลยนะข้างในมีอีกอะเต็มเลยอะ
พี่ดิวเก็บให้หนูหน่อย
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง เดี๋ยวดิอุ้ยพอแล้วเยอะแล้วปะเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เก็บไปเพราะไง
มาคุยมาขอยาคู่หน่อย
มันไม่ให้กิน
ขอบคุณมากนะป้า
จำได้แล้ว
มันไม่ให้กินหรอก เก็บไปตั้งไหน
แต่ผมชอบกินแบบผลสดๆมันอร่อยดิ เนี่ยนะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ งามมากเลยนะฮะได้ฝนด้วยนะครับ
พี่เดียวไม่ลงยูทูบอีกแล้วเหรอ
นี่ไงลงอยู่นี่ไง จะแตกกระดุมอ่ะ
กรุงกิ่ง ตะโกนร้องกรุงกระดิ่งร้องโป๊กแป๊ก พี่ดิว
ทำทาน ลองไหมลองไหม
ทุกคนนี่เขียนกันบ้านเสร็จแล้วนะ
อันนี้ยังไงอ่ะ
การบ้านครับการบ้าน
เดี๋ยวทำ
หลานๆนะครับ
นี่เดี๋ยวจะทำคณิตศาสตร์ อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วก็ต้องเขียนชื่อเด็ก ชื่อเด็กหญิงฮาราลาบันทอง โอ้ย ยอด นี่ทุกคน นี่ลบนะการลบ
เปรี้ยวมาก
ค่ะ
มีอีกวิธีนึงนะครับ กินแบบเอาช้อนตักน้ำจิ้มอย่างนี้นะแล้วก็เอาเข้าปากไปเลยนะครับ
ชิบาเบลชิบาเบล เอา ทุกคน
ยอม
เพียว
เปรี้ยวมาก
ไม่รู้ว่าจะกินลูกไหนดี นิ้วนิ้ว เตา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 สีเขียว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 
พี่ดิวฟัง
เขียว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 
เพียวทำให้หน่อย
เดี๋ยวสีเขียวใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนพี่ดิวหันมาก่อน
เพียวทำให้หน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมากินมะม่วงหาวมะนาวโห่เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ย
เก็บมา
ขอกินลูกหนึ่งนะโอ๊ยตายตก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 
เยอะมาก
หนูขอลูกใหญ่ๆชอบลูกใหญ่
นะครับ ลองล่วงนะ
เยอะมากเลย
ครับ
เปรี้ยวว่า ดูน้ำพริก น้ำพริกนี่สุดยอด
สุดยอด
เผ็ดมากเลยบอกเลย
สุดยอดแห่งความเปรี้ยว
พยายามตอนนี้ทำอะไรทำการบ้าน ลูกที่กินไปเมื่อกี้ยังไม่หมดเลยกินไปเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ย
ลูกม่วงมากแดงจึ๊บ
ดูลูกนี้ยังไม่มีใครกิน ใหญ่มาก
นี่ลูกนี้
เอาพี่เดียวหนูใส่เลยนะ ลูกใหญ่ คน บอกเลยนะเปรี้ยวใครเคยกิน เปรี้ยวมาก ถ้าใครทนไม่ไหวนะอาจจะคายทิ้ง
เป็นไงเปรี้ยวไหม
มากเลย
ทดสอบ reaction หน่อยเปรี้ยวไหม
เดี๋ยว
บอกว่ามีประโยชน์มากนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่
7 ลบ 4พี่ดิว7 ลบ 4เหลือเท่าไหร่
เหลือ3
8 ลบ 8เหลือ
โอ้เปรี้ยว
0
เนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมาก5 ลบ 1เหลือ2 e 4ไม่เอก4 7 ลบ 3
เหลือเท่าไหร่
เหลือ2 e 4ไม่เอก4ใช่ไหมพี่ดิวเหลือ4เหรอ 4
โอเค
3 ลบ 6ก็เหลือ3ใช่ไหมพี่ดิว
ถ้าอยากรู้หนูเอานิ้วตั้งนิ้วขึ้นมาแล้วก็นับนิ้วเลยง่ายกว่า
6 ลบ 3
ตอนนี้พี่กำลัง อร่อยกับการกินมะม่วงหาวมะนาวโห่อยู่
5 ลบ 5เหลือ0 0 ลบ 0เหลือ0 3 ลบ 3 ลบ 1เหลือ2
เปรี้ยวจนขมคอ
คนจะมากินนะ
อ่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อน
ขมคอ
หลังจากที่กินมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปรู้สึกยังไงครับ ตอนนี้
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวใช่ไหมครับ
ขม
เปรี้ยวแล้วก็ขมคอด้วยใช่ไหมเพราะว่าอะไรเรากินอะไรไป เรากินเม็ดมันเข้าไปนะเลยทำให้ขมคอนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เอาเม็ดออกนะครับผมกัดดูก่อนนะ พอกัดปุ๊บเนี่ย เขาจะมีเม็ดนะครับเม็ดข้างในหลายคนเนี่ยแคะเม็ดออกแล้วก็กินสดๆนะครับ บางคนก็กินเม็ดไปด้วยนะครับก็แล้วแต่นะครับใคร กินแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่ผมชอบกินเม็ดด้วยนะเพราะว่ามันง่ายกว่าการกินนะครับไม่ต้องมาแคะเสียเวลานะผมว่ากินทั้งเม็ดเลยนะครับ
คน
<coughs> อย่างเงี้ยครับแล้วก็ เข้าปากครับมะม่วงหาวมะนาวโห่
คน ดู กินน้อยเดียวก็ได้แล้ว
เปรี้ยวอ่ะ
ชิม
คนจิ้มเลย
ก็
<laughs> น้อยมากนี่
อะไรอ่ะ มันคืออะไรน้ำตาลเหรอ
ไม่ เนี่ย
เฮ้ยมีรอยเจาะอะไร รอยเจาะ
ใช้เลยเจาะ กินหน่อย
ลองดูอร่อยหน่อย
โห ตอนนั้นหนูเปรี้ยวปากเลยอะ
ทำไมล่ะ